สวัสดีครับสวัสดีครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ทางยโสธร ถ่ายคลิปให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าทางบ้านผมครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มันจะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้เด้อนี่ ตื่นสวยจักหน่อยแต่ตื่นเช้ากว่านี้ก็คงสิดีเนาะ ว่าสิเห็นบรรยากาศดีๆมีนกเขาป่าขันครับพร้อม ขันตามภาษา นกนะครับ เพิ่นสิขันหาคู่หยังก็บ่รู้นำเพิ่นล่ะภาษานกตามธรรมชาติครับ บรรยากาศดีดีครับยามมื้อเช้าเนี่ย ดูต้นไม้ ป่ามันครับ ป่ามันป่ายาง ถ่ายให้เบิ่งรอบๆบ้านครับรอบๆบ้านผมครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับบ่วุ่นวาย บ่มีเสียงรถ ตะเว็นขึ้นแล้วครับตะเว็นขึ้นแล้วพุ่น กำลังสาดส่องลงมา ทางบ้านเพื่อนๆพี่ๆเป็นจั่งใดน้อบรรยากาศยามมื้อเช้าคือทางบ้านผมบ่น้อครับ นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อเนี่ย ถ่ายให้เบิ่งรอบๆบ้านนะครับ ปีนี้เพื่อนๆบ้านบ่ค่อยขุดมันปานใดมันบ่เป็นราคา ยังนิ่งๆยังเฉยอยู่ครับ ยังเฉยอยู่เด้อ บรรยากาศรอบๆยามมื้อเช้า ผมยืนอยู่กลางป่าหญ้าครับ แดดอุ่นๆจักหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเด้อที่เข้ามารับชมนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับ ขอให้ คนไทยมี เงินเติมเน็ตครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศโดยทั่วไปตอนเช้านะครับนี่ตอนเช้า ตะเวนสาดส่องลงมาแล้วนะครับ โอเค บรรยากาศโดยทั่วไปรอบๆบ้านนะครับ นี่คือบรรยากาศทางจังหวัดยโสธรครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร วันนี้รัตน์.คนฟากชีก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าบ่เคยถ่ายทำจักเทื่อครับยามมื้อเช้านี่ บ่เคยถ่ายทำมาให้เบิ่งจักเทื่อ เพราะว่าเป็นหยังติตื่นสวยบ่แม่นหยังดอก ตื่นสวย บรรยากาศดีมากเลยนะครับหนาวๆจักหน่อยนะครับหนาวๆจักหน่อย หนาวๆจักหน่อย ฟังเสียงนกเขาขันยามมื้อเช้าไปเรื่อยๆ นั่งจิบกาแฟ ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ <coughs> ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเด้อนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดเลิฟให้ผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนำกัน นี่แหละครับบรรยากาศทางยโสธรบรรยากาศยามมื้อเช้า ส่วนมากก็สิเป็นการเพาะปลูกนะครับบ่ว่าสิเป็นมันสำปะหลังยางพาราแต่ส่วนมากทางยโสธรนี่ยางพาราบ่ค่อยหลายครับเขาจะเน้นไปทางที่มันหลายกว่าครับ มันนี่สิหลายกว่า แต่ปีนี้รู้สึกว่าราคาสิซบเซานะครับ ก็ผมก็บ่แน่ใจว่า มันเป็นเพราะอิหยังนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อนะครับขอบคุณมากๆนะครับนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อบ๊ายบายขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับไปแล้วครับ